อย่างเงี้ย
กลับนี้ฉันนอนอย่างดีเลยแล้วเพื่อผมก็นอนบน
มีตังค์ก็กินไปเถอะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งอย่าให้เกินคนละพัน
ฮะ
บอกมีตังค์ก็กินไปเถอะ มื้อหนึ่งอย่าให้เกินคนละพัน <laughs> ผมผมให้กินมื้อละเจ็ดร้อยนะ
อืม
ไปกินไอ้นั่นไง อาหารทะเล
อืมอาหารทะเลมันจะราคาสูงอยู่แล้ว
อาหารทะเลประมาณ ห้าร้อยขึ้นเวลาไปกินทีอ่ะคนหนึ่งอ่ะเฉลี่ยแล้วประมาณห้าร้อยอาหารทะเลอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้กินบ่อย มาไอ้น็อตเลี้ยง จานเล็กจริงๆเลย ร้านร้านนี้มันร้านชาวบ้านไง
อยู่ทริปหนึ่งเขาไปเที่ยวสิบคนนักการแพทย์นะไปภูเก็ต เขาไปกินกุ้ง กุ้งมังกรคนละสองตัวละสองพันห้า
โอ้
บอกครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ได้กินบ่อยมาก ตัวสองพันห้า กุ้งมังกรแต่เที่ยวนั้นผมไม่ได้ไป ผมกลับก่อน กลับแค่ระนอง
แล้วกินกี่ตัว
คนละตัวไง
สองพันห้า
ตัวละสองพันห้า
ตายเราไม่เราไม่กินนะ
ตัวละโลโลละสองพันห้า
อื
กุ้งมังกรในตัวใหญ่ๆไอ้ไอ้หนวดยาวๆนะ
ม บอกบอกเรา
ตัวเป็น
สี
ไม่กินนะ
โล
สวยๆอ่ะ
ตัวเป็นโลพี่จี๊ด
แล้วยำปลาสลิด ขายยังขายยัง
ถ่ายไม่ถึง น้ำมัน
ยืนยืนยืน
น้ำมันเธอไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาให้นั่นจะให้เขาถ่ายรวมแบบ
ไม่ถึงกันเลยเนี่ย
เอาแรกมั่งเอาแรกผักคะน้ามั่งก็ได้ ให้เขาบ้างเนี่ย
นะ
เอาผักมา
เออผักคะน้ามา
แต่แต่เตี้ยต้องเอ่อวนอย่างเงี้ยเพราะมันงั้นมันก็
งั้นไม่ถึง
มันไม่ถึงแล้วมันเกิน
เออ
สั่ง สองที่ก็กินไม่หมดอีก
ใช่เดี๋ยวตักเอาไว้ ตักเอาไว้เดี๋ยวเอาไปแล้ว
ตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอที่ว่าก๊อกร้องก๊อกก๊อกอยู่เลย
เพราะเรามีเรามีของติดรถมาพอหิวมาก็ หิวขึ้นมาก็งัดของเก่ามากินพองัดของเก่ากินก็กินข้าว
ไม่ที่มันไม่หิวเพราะเช้าเรากินเร็ว
อืม
เรากินเร็วก็ยังไม่ทันเที่ยงเราก็กินอีกแล้ว
อืม
มันก็เลยพอดีพอดี
นี่นะ
เอาละเป็ด
ยังมาทำอีกเลย
เป็ดอะไรนะเป็ดคนเห็นค่ะ
น้อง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 เดินมาตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวเอาเนี่ยมาตรงนี้ก่อนพี่จิ๊บได้ถ่ายเห็น
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งใส่จาน
ไม่ไม่อันนี้จะให้พี่จิ๊บก็ถ่ายจานใหญ่ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เป็ดเป็ดสวยเออ
เป็ดอะไรนะเป็ด
เออเป็นคนเห็น
เป็ดคนเห็น
เป็ดคนเห็น
ท้ายมันเห็นมันแปลก
ทำอะไรคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อได้ค่ะ
ถ่ายให้ติดหกคนเนี่ย
โอเค
หลายปีแล้วไม่ได้มากินร้านคนเห็น
อืม
นี่ดูมองกล้องไว้ค่ะ
นี่
โชเฟอร์
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
เมื่อ
รับเครื่องดื่มอะไรคะ
เมื่อก่อนมากินมาดูรอทานวันมากินประจำอ่ะ
อืม
เบียร์อะไรดีคะ เป็นสิ่งน้ำเปล่าน้ำแข็งนะคะ
เราไปดูนู่นเลยที่สาฟ้า
เราจะถ่ายไหมเนี่ยเป็ดเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว ไปให้จานมันใหญ่มันจะถ่าย
เออเออถ่ายแล้ว
นึกว่ามันหั่นเป็นชิ้น เล่นหนึ่ง
อ๋ออ๋อทั้งตัวเลยเหรอ คนคนได้เห็นไง
บอกว่า
ชอบเป็ดสอดไส้อะมีหน่อไม้จีน
จานเล็กจริงๆวะ
ฮะ
บอกจานเล็กจริงๆเนี่ย
อะไร
มันคงไม่กี่ตังค์หรอก
มีค่ะ
มันอยากให้เยอะๆ
เรียกกี่แก้วคะพี่
ใช่
ตักไว้แล้วยกไปทางนู้น ตักไว้ฮะ ตักไว้ไปยกไปทางนู้น
เออ
พี่จิ๊บกินนี่ก็ได้
เดี๋ยวขอ
ตักใส่จานนะ
อ๋อ
ยกไปให้จุน
เอาอร่อยนะพี่
หืม
อร่อยทุกอย่างเลย
ร้านนี้ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน แต่ไปกินร้านนี้ผมไม่อร่อยผมไม่ต้องกินแล้ว
อร่อย
ร้านห้าหกสิบปีแล้ว
อืม นี่มันอะไรนะปลาสลิด
พวกทับกวางมันจะมากินกันบ่อยสมัยก่อนเนี่ย
อ้าวอ้าวจูนะ อ้าวให้ ตรงไหนนะ
เอ่อพวกกรมบริษัทที่ทับกวางโบราณ
อ๋อ
นั่งรถไฟมา
อืมตามรถไฟ
เอ่อนั่งรถไฟมาสมัยก่อนมันแค่หกบาทไง
อืม อืม
ก็มากินกัน ทับกวางมันไม่สถานีแต่ว่า
อืม
ถ้าโบกมันแล้วมันจอดรับ
อ่ะ
รถรถสายสั้นอ่ะ
รถไฟอะเหรอ ดูทำเป็นรถเมล์ไปได้
เออ รถสายสั้นเนี่ยมันจอด
เลอ
มันเป็นสถานีเก่าแล้วเขายกเลิกไป
อืม เอาแล้วมันไม่ต้องเบรกมันต้องยาวๆเหรอ
ก็ต้องมันตรงนั้นมันลงเนินมาพอดีไง
อืม
มันลงเนินมาก็จะเห็นเป็นกิโลอ่ะ
อืม อ
พอืโบกมันมันเห็นมันก็ค่อยชะลอไปแล้ว
ม
แล้วเป็ดมันกินไงเนี่ย
มันก็เลยเลยมันมัน
รอดได้
ร่อนนะนะว่ามัน
แต่ทั้งตัวเหรอ
ทั้งตัวเรานึกว่ามันหั่น
เมื่อกี้มันเล่าเขากันไม่ได้ฟังมัน
เออมันเล่าบอกทอดก่อน
อืม
แล้วแต่อร่อยจริงๆ หอม หอมเหล้าจีน
ขอยืมเถอะ เอาได้ไหมเนี่ย จะกินได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยจะได้กินไหม ตัวนี้เลยนะ
เลยยกไปเลย
ไอ้ร้านนั้น เข้าไปเกือบเกือบนะจุดนะเกือบนั่งแล้วเชียว
นั่งแล้ว ผมมองไปนัดไม่มาสักที
นัดเรียกพอดี
เออพอนัดเรียก
พอดีแว่นมองไม่เห็นไง
อ๋อ
มองมาแว่นมันเย็นมันฝ้า
เขาก็ดีบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ อืม
ขอโทษเขาละ
เราก็ไม่รู้
ลืมบอกเราก็ลืมบอกว่ามีหลายร้านนะ
อืม
ไม่จริงๆถามนั้นแล้วใช้ร้านต้องมุมไว้ไงเพราะเรา
อืม
คือตรงเนี้ย ถ้าบอกถ้านัดคนมากินข้าวอ่ะ เขาก็จะบอกไปร้านคนเห็นมันมีหลายร้านถูกป่ะ
อ่า อ๋อ
บางคนมาก็ไม่ได้กินร้านนี้หรอก
อืม
แต่บอกไปร้านคนเห็น เพราะไม่รู้จะบอกไง บอกร้านคนเห็นมันชัดเจน
อืมแต่แต่ชื่อมัน
ไม่ไม่หลงไปอื่น
อืม
แต่อาจอาจจะไม่ได้เข้าร้านคนเห็นนี่ ร้อนเว้ย มันมีต้มยำอีกอย่างเนี้ย
โอ้ต้มยำยัง
ต้มยำอะไรวะ
ปลาเผาไง
ปลาเก๋า น้ำข้น
แล้วต้มยำปลาเก๋าจะมากินกับข้าวต้มยังไงวะ
สั่งข้าวมาเลยเขาสวยแล้วด้วยเขาสวยมาก อืม อ๋อนี่ผัดไปอินทรีย์อ่ะ
ขนมปลาเค็ม
อืม
เขาเรียกขนมปลาเค็ม
อืมอืม
ขนมปลาเค็มดีเหลือเกิน
เกมเดียวแล้วเกินใช่ อ่าไม่ได้เลยแล้วผมไม่มาบอกลำบาก
ฮะ
ลุงหนม ชวนเขาเขาบอกไม่ไปอ่ะกินกินอยู่ลำบาก
อ๋อ
เขาไม่มาไหม
เขาจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่ะ
เขาจะเขาจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาอยู่บ้านอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมันแหมมันหายนันตาดิ แค่เดือนเดือนกว่า สองเดือนเมษาเอ้ยพฤษภา เมษาพฤษภา
หายเร็วเลย
เร็ว ทุกเอาทุกศาสตร์เลย เอาทุกศาสตร์เลยนะ
เปิด Google ไปเจอ
อืม
เปิด Google ไปเจอไอ้ที่รักษาโรคไตอ่ะ
ซื้อหนังสือ
อ๋อ
ซื้อหนังสือโรคไตของแพทย์หญิงอะไรก็ไม่รู้ เขาก็จะบอกเลยอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้
อ๋อเอาตามหนังสือเลย
อืม
ในอันดับแรกต้องกินของจืด
ใช่ จืดเลยจืดสนิทเลย
ให้กินข้าวเป็นพวกข้าวต้มแต่ให้กินของ ใช่ไหม
ใช่
กินอาหารอ่อน
อืม ข้าวข้าวกล้องเขาไม่เขาไม่ให้กินอ่ะ
ดีไหม
ข้าวกล้องอ่ะไม่ให้กินเขาให้กิน
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโต๊ะเราเปล่าวะ ใช่ดิ
ตรงกลางใช่ไหมครับ
ต้องมีถ้วยแบ่งดิ มีเปล่ามีถ้วยแบ่งป่ะ
เขาบอกอาหาร อาหารงดยาความดัน ฝังเข็มนวดหลายอย่าง
ฝังฝังเข็มที่ว่านั่นคือที่นู่นนะโรงพยาบาล
ลาดหลวง
ลาดหลวง
นวดก็ลาดหลวง
อ๋อ
นวดโรงพยาบาล
นวดทั้งนวดทั้งฝังเข็มด้วยนะ
แพทย์แผนไทยที่เดียวกันอ่ะ
แพทย์แผนไทยไงฝังเข็ม
แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนฝังเข็มแพทย์แผนไทยก็คือนวด เอา
กวางเนี่ยแพทย์แผนจีนเหรอ
อืม
ฝังเข็ม
ฝังเข็มอ่ะ
ฝังเข็มนะจีน
จีนฝังเข็ม
ไม่ไม่คิดว่ามีที่โรงพยาบาล เล็กไงนึกว่าฝังเข็มต้องไปฝังเข็มที่พระนั่งเกล้า
ก็หมออ่ะก็เรียนมาอาจารย์หมอเขาอยู่ที่นั่น แล้วเขาไม่ย้ายไปเขาไม่ย้ายไปไหนเขาอยู่ลาดหลวง
ไอ้จุนไง ตักมาเลยคนละถ้วย ไอเนี่ยต้มยำเนี่ย
เอาเอานั้นเอาไปไปทางนั้น
เฮ้ยมาตรงนี้หมดเลย
กินคนละคนละครึ่งนะ
ฮะ
ทุกอย่างมาตรงนี้หมดเลย
ตักไม่ไม่ตักไม่เป็น
พี่เขาอิ่มแล้ว
เหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
กินแล้วแล้วอุ้ยกินน้อยจัง
โชเฟอร์กินเร็ว
เขาถึงผอมอ่ะ
เขาเกรงใจ <laughs> เหมือนพี่แจ๊คอ่ะ พี่แจ๊คมาแล้วเขาก็กินกับเราอ่ะแล้วแล้วสั่งก็ต้องหากเลย ผัดกะเพรา บอกไปกับพวกผมไม่ต้องเกรงใจ
อืม
กินเหมือนเหมือนกันไปเที่ยวเหมือนกัน ทำงานเหมือนกัน
ใครนะ
ผมขับรถ
อ๋อ
ผมขับรถตู้
อืม นี่จ้ะ
ขับกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว